สวัสดีค่ะ คุณแม่คะแล้วก็คุณแม่ขาชาแนลนะคะ กลับมาทักทายกันอีก อี พี หนึ่งนะคะ หลังจาก อี พี ที่แล้วที่มนุษย์รีวิวของจากร้านแขกร้านเอเชียเพื่อนได้ดูกันแล้ววันนี้นะคะ ก็เป็นวันที่ออกไปข้างนอกกับลูกสาวนะคะของก็ซื้อมาไม่เยอะเพราะว่าสะพายขึ้นรถเมล์แล้วมือนึงก็ต้องจูงลูกคือก็ค่อนข้างจะหนักนะคะวันนี้ก็เลยได้ของมานิดๆหน่อยๆนะคะซื้อเฉพาะอะไรที่หมดไปนะคะแม่นุชไปร้านซูเปอร์มาร์เก็ตปกติที่เมือง Bergen Norway นะคะชื่อว่าร้านคุปค่ะส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปที่ขนมขบเคี้ยวเอาไว้กินสำหรับเสาร์อาทิตย์นะคะของเด็กๆมากกว่าเพราะว่าเดี๋ยวคุณสามีจะกลับมาวันจันทร์เดี๋ยวแม่นุชค่อยไปซื้อบุ้มทีเดียวเลยวันจันทร์เนี่ยแม่นุชจะเล่าให้ฟังว่าตั้งแต่กลางกลางเดือนมกรานะคะสิ้นเดือนมกราแล้วก็ ต้นเดือนกุมภาพันธ์ก็คือสินค้าเกือบจะทุกอย่างของนอร์เวย์นะคะปรับราคาขึ้นจากที่แพงอยู่แล้วแพงขึ้นไปอีกนะคะซื้ออะไรมาก็คือแบบคิดแล้วคิดอีกเราก็ต้องกินให้หมดนะคะเดี๋ยวทีนี้ก็มาดูกันค่ะว่ามนุษย์ได้อะไรมาบ้างนะคะก็เหมือนเดิมเวลาไป ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตปกติของที่นอร์เวย์นะคะอย่าลืมเอาถุงผ้าแบบนี้ไปเพราะว่าที่นี่นะคะเขาจะเก็บค่าถุงพลาสติกราวๆใบละสองโครนหรือว่าสิบสี่บาทนะคะไม่เวิร์นเวอร์เดี๋ยวมาดูกันค่ะ มาดูกันค่ะทีนี้ว่ามนุษย์ได้อะไรมาบ้างจากซูเปอร์มาร์เก็ตที่เมือง Bergen Norway นะคะไม่เวิร์นเวอร์จ้ามาที่อย่างแรกนะคะจะเป็นเบคอนขนาดสี่ร้อยกรัมแบบนี้นะคะก็จะเป็นเบคอนที่มนุษย์จะทำเมนูของร้อนในเช้าวันอาทิตย์หรือว่าวันเสาร์ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะสี่ร้อยกรัมแบบนี้อยู่ที่ หกสิบเก้าจุดเก้าศูนย์ โครนนะคะหรือว่า สองร้อยสี่สิบสี่บาทหกสิบห้าสตางค์ค่ะตอนนี้หนึ่ง Norwegian Kroner ก็อยู่ที่ราวๆ สามจุดห้า ไทยบาทค่ะมนุษย์ใช้ที่อัตราแลกเปลี่ยนที่ค่ากลางๆนะคะแต่ว่าตอนนี้เงินไทยแข็งมากมนุษย์จะบอกว่าจริงๆแล้วอยู่ที่ สามจุดสอง นะคะชิ้นต่อมาค่ะมนุษย์ได้นี่มนุษย์ได้โดนัทมานะคะโดนัทแบบนี้เป็นโดนัทหน้าช็อกโกแลตแล้วก็สตรอเบอรี่แบบนี้ตกชิ้นหนึ่งราคาต่อชิ้นนะคะอยู่ที่ สิบจุดสี่ศูนย์ โครนค่ะหรือว่า สามสิบหกบาทสี่สิบสตางค์นะคะมนุษย์ได้มาด้วยกันหกชิ้นนะคะหกชิ้นก็ หกสิบสองจุดสี่ศูนย์ โครนหรือว่า สองร้อยสิบแปดบาทสี่สิบสตางค์นะคะเด็กๆมีเอ่อ กินไปบ้างแล้วนะคะผ่านไปจ้าแล้วต่อมาแม่นุชก็ได้นี่ ได้สลัดนะคะสลัดกรอบที่เป็นหัวแบบนี้มาเขาขายเป็นต่อชิ้นไม่ได้ชั่งน้ำหนักแม่นุชก็เลยเลือกเอาหัวที่หัวที่หนักที่สุดนะคะดูดีที่สุดเนาะว่างั้นนะคะมันหนักอะถ้าเลือกแบบหัวที่เบาๆข้างในจากกลวงๆเนาะจ่ายเงินไปแล้วก็ต้องแบบให้ได้เอ่อให้คุ้มค่านิดนึงอะไรประมาณนี้เขาขายต่อชิ้นอยู่ที่ ยี่ สิบสองจุดเก้าศูนย์ โครนนะคะ หรือว่าสลัดหนึ่งหัวเท่ากับหัวแม่นุชแบบนี้อยู่ที่ แปดสิบ บาท สิบห้า สตางค์นะคะ ผ่านไปจ้าแม่นุชได้อะไรมาอีกเอ่ย แม่นุชได้นี่มาจ้าแม่นุชได้แอปเปิลมาค่ะ แอปเปิลแดง ห้า ลูกแบบนี้นะคะ สิบหกจุดหนึ่งเก้า โครน หรือว่า ห้าสิบหกบาท หกสิบเจ็ด สตางค์จ้า ส่วนใหญ่วันนี้ที่แม่นุชไปก็นั่นแหละไปหาขนมขบเคี้ยวให้เด็กๆกินวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ บ้านอื่นอาจจะทำขนมหวานทำโดนัททำเค้กแต่ว่าบ้านแม่นุชก็ ซื้อค่ะ ถ้าทำแล้วมันจะเยอะ แล้วมันจะทำให้เรากินเยอะ แล้วการที่ซื้อเฉพาะอะไรที่อยากกินในอาทิตย์นั้นๆก็จะดีอย่างหนึ่งคือมันจะทำให้เด็กๆไม่ได้แบบ คือทำแล้วมันเหมือนมันต้องกินอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่เว้นเวอร์มาที่ชิ้นต่อมานะคะ ก็จะเป็นขนมกรุบกรอบแบบนี้นะคะ เคลือบช็อกโกแลตแบบนี้ มันๆเค็มๆนะคะ ขนาดกี่กรัมเอ่ย ขนาดกี่กรัมก็ไม่รู้เหมือนกัน สองร้อย กรัมนะคะ ห่อหนึ่งอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดแปดศูนย์ โครนนะคะ หรือว่า หนึ่งร้อยแปดสิบสี่บาทแปดสิบสตางค์นะคะ ก็ถือว่าแพงอยู่นะคะ เน้นได้พาลูกสาววันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนก็เลยพาไปเดินห้างแล้วก็หาขนมขนมกินกันนะ แล้ววันนี้ก็ได้นี่มาเป็นขนมของเด็กๆนะ แพ็คหนึ่งจะมีอยู่ เอ่อสามกล่องเล็กๆแบบนี้ค่ะ ได้มาสองแพ็คก็หกกล่องนะคะ ตกราคาหนึ่ง หนึ่งแพ็คสามกล่องแบบนี้อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดศูนย์ โครนนะคะ หรือว่า แปดสิบเก้าบาทเก้าสิบห้าสตางค์นะคะ แล้วแม่นุชได้มา เอ่อสองห่อแบบนี้นะคะ อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ โครนค่ะ หรือว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเก้าสิบสตางค์จ้า มากันที่อะไรอีกเอออ๋อแม่นุชมีซื้อนมช็อกโกแลตนะคะ สาวน้อยเดินเดินอยู่แล้วหิวก็เลยได้นมช็อกโกแลตให้ลูกกินไปหนึ่งกล่องกินเสร็จก็ทิ้งกล่องไปแล้วนะคะ นมช็อกโกแลตกล่องนึงเนี่ยอยู่ที่ สิบจุดหกศูนย์ โครนนะคะ หรือว่า สามสิบเจ็ดบาทสิบสตางค์นะคะ ผ่านไปจ้ะ แล้วแม่นุชก็ได้นี่มาเป็นเอ่อ ต้นหอมนะคะ มีกี่ต้นเนี่ย มีอยู่ ห้า ต้นนะคะ ยี่สิบห้าจุดห้าศูนย์ โครน หรือว่า แปดสิบเก้าบาทยี่สิบห้าสตางค์สำหรับต้นหอมห่อเล็กๆ ห้า ต้นแบบนี้นะคะ มันก็อย่างที่แม่นุชบอกนั่นแหละค่ะ ว่าตั้งแต่สิ้นเดือนกลางๆเดือนมกรามาเนี่ย ของเริ่มขึ้นราคาต้นเดือนเอ่อกุมภาอะไรอะไรก็แพงไปหมดซื้ออะไรก็ต้องแบบ ซื้อมาแล้วต้องทิ้งไม่ได้เลยค่ะ ต้องกินให้หมดนะคะมาที่ชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแคบหมูอันนี้แคบหมูอันนี้ไม่รู้จะบอกว่ามันอร่อยมากนะคะ ขนาด สองร้อย กรัมค่ะ ซื้อที่เอ่อนานๆทีไม่รู้จะเห็นมาขายที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแบบ เขาจะเอามาแบบเป็นกระบะใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ มันจะเป็นเนี่ยเป็นแคบหมูแบบนี้อร่อยเหมือนแคบหมูบ้านเราเลยที่สำคัญคือมันน้อยกว่าแคบหมูแบบบ้านเรานะคะห่อหนึ่งสองร้อยกรัมอยู่ที่ราคา สามสิบ เก้าจุดเก้าศูนย์ โครนนะคะ หรือว่า หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท หกสิบห้า สตางค์ค่ะ ก็ได้มาเนี่ย ประมาณนี้แหละค่ะ แคบหมูต้นหอมเบคอนนะคะ แล้วก็แอปเปิ้ลแล้วก็เอ่อ สลัดขนมอะไรประมาณนี้ให้เด็กๆนะคะตั้งใจที่จะไปซื้อชานะคะก็ไปย้อนดู อี พี ที่แล้วได้มันไปร้านแขกว่าแม่นุชได้อะไรมาบ้างนะคะ เดี๋ยวก็มาดูกันว่าแม่นุชไปซูเปอร์มาร์เก็ตรอบนี้นะคะได้ของมาไม่เยอะได้ของมาประมาณนี้หมดเงินไปที่เท่าไหร่นะคะ ของเห็นนิดเดียวแบบนี้นะ แต่ราคาก็แรงอยู่ สามร้อยห้าสิบเอ็ดจุดห้าเก้า โครนค่ะ หรือว่า หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ บาท ห้าสิบเจ็ด สตางค์กันเลยทีเดียวเชียวนะคะแม่นุชก็จะรอไปซื้อ วันวันจันทร์นะคะ วันนี้วันศุกร์ก็เสาร์อาทิตย์จันทร์สามีกลับมาค่อยไปซื้อทีเดียวบุ้มเยอะๆ เพราะว่าต้องนึกถึงว่า สะพายขึ้นรถเมล์มือนึงก็ต้องจูงลูก แล้วเสร็จก็ต้องแวะไปรับลูกสาวคนโตที่โรงเรียนอีกนะคะ มันก็จะเป็นวันอะไรที่ทุลักทุเล เพราะว่าไม่มีใบขับขี่ก็จะขับรถไม่ได้นะคะสำหรับที่นี่ เพราะว่าสามีไปทำงานยาวเลยค่ะ สามอาทิตย์นะคะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ฝาก อี พี ที่แล้วฝากคลิปอื่นๆ ฝากเพจคุณแม่ขาฝากช่องคุณแม่ขาชาแนลนะคะ ฝากเพื่อนๆไว้ในอ้อมใจด้วย แวะเข้ามาอยากให้แม่นุชทำคลิปอะไรหรือว่าจะเอ่อหรือว่าจะฝากคำถามนะคะ ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลย อย่าลืมว่าถ้าอยาก support แม่นุชก็สามารถสมัคร member แล้วก็ส่ง Super Thanks ได้ หรือว่าจะเป็นการ support แบบง่ายๆเลยก็คือกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ซื้อของมาแล้วก็เอามารีวิว เอามาเล่าเล่าเมาส์เมาส์ให้เพื่อนได้ฟังกันว่าเป็นยังไงบ้าง สินค้าที่นอร์เวย์นะคะไม่รู้จะบอกว่าจากที่แพงอยู่แล้วของกินเนี่ยแพงขึ้นไปอีก เพราะว่าทุกๆปีประมาณเดือนเอ่อต้นเดือนกุมภาสิ้นเดือนมกราเนี่ยเขาจะปรับราคาค่าครองชีพค่าสินค้าขึ้นไปนะคะค่าของเนี่ยแน่นอนว่าขึ้นเยอะกว่าค่าแรงอยู่แล้วแหละนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ยังไงแม่นุชก็นั่นแหละค่ะฝากไปแล้วนะคะ วันนี้ก็ร่ำลากันไปเพียงเท่านี้ค่ะ บายจ้ะบาย